อ๋อ
นะฮะหาว่าคือคือเราฟังปั๊บเนี่ยคิดว่าทหารเนี่ย
อียิปต์คือประเทศ
ไปช่วยประชาชน
อืม
ปฏิวัติรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งลง
ครับ
แต่ต้องดูประวัติก่อนนะฮะเรื่องของอียิปต์กับประเทศไทยเนี่ยมันอาจจะเทียบกันไม่ได้เป๊ะ
ครับ
เพราะว่าของเขานี่มีเรื่องศาสนาเข้ามาเกี่ยว
เออ
ของเขาเนี่ยอียิปต์เนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ระหว่าง โลกเสรี
ครับ
แล้วก็มุสลิมนะ มันจะไม่เหมือนกลุ่มอาหรับอื่นๆอย่างเช่นซาอุดิอาระเบียเนี่ยมุสลิมชัดเจน
ครับ
นะฮะความขัดแย้งตรงนี้เป็นความขัดแย้งที่ซ้อนเข้ามาในสังคมอียิปต์นะฮะขณะนี้
อืมครับใช่
ซึ่งเกิดเรื่องขึ้นมาก็เพราะอย่างเงี้ย คือตอนนี้คือสรุปว่าโครงสร้างมันดีแล้วนะว่าที่เขา ประชาชนไปเอาประธานาธิบดีคนเก่าลงซึ่งอันนั้นเป็นเผด็จการเต็มที่
ครับ
แต่เผด็จการตรงนี้เป็นเผด็จการมุสลิมไหม
ตอนนั้นยังไม่เป็น
ครึ่งครึ่ง
ตอนตอนตอนแรกยังไม่เป็นแต่ว่าอยู่ครองอำนาจเนี่ยนานมากสามสิบปีได้นะครับก็มีการชุมนุมชุดแรกไงฮะที่เราพูดถึงประเทศอียิปต์เนี่ยชุดแรกเนี่ยนะ
ครับ ครับ ฮะ ฮะ ฮะ
ตุนิเซียลิเบียอียิปต์เนี่ยชุดแรกเนี่ยก็คือประชาชนทุกคนไปรวมกลุ่มเอาประธานาธิบดีลง
ครับ อ่า คนนั้นชื่ออะไรนะคุณจำได้ไหม
เออผมลืมแล้วเหมือนกันเอาภาพอันนี้คือ
นะฮะ ก็ประธานาธิบดีคนนั้นชุดแรกเนี่ยเอาลง
ชุดแรก นะครับเออเอาลง
และชุดนั้นเนี่ยจริงๆนะถึงจะเป็นประเทศที่กึ่งมุสลิมเนี่ย
ครับ
ก็มีข่าวเรื่องของสหรัฐอเมริกาให้สนับสนุนอียิปต์อยู่โดยตลอดนะทั้งๆที่เป็นมุสลิมผมบอกว่าเป็นประเทศที่อยู่ระหว่างมุสลิมกับโลกเสรีไง
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับ อืม
สหรัฐกับมุสลิมเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นอียิปต์เนี่ยเหมือนกับเป็นตรงกลางตรงนั้น
ครับ แหมเป็นรัฐอะไรสักอย่างประเทศการชนอะไรสักอย่าง
นี่ไงเนี่ยตรงนี้ปัญหาของเขาคืออยู่ตรงนี้
ครับ
เสร็จแล้วพอตอนนี้นะครับปรากฏว่าพอปฏิวัติคนนั้นลงใช่ไหมเอ้ยปฏิวัติลงปั๊บก็มีเปิดเกิดการตั้งรัฐธรรมนูญ
อืม อ่ามี
ชั่วคราวขึ้นมาให้มีการเลือกตั้ง
มีการเลือกตั้งอ่าครับ
เสร็จแล้วพอมีการเลือกตั้งปุ๊บนะเขามีเลือกสองอย่างอียิปต์นี่เขาเลือกสองอย่างเขาเลือกประธานาธิบดีด้วยโดยตรงนะ
ครับ อืม
แล้วก็เลือกสมาชิกวุฒิสภาเออสมาชิกสภาด้วย
ว่าครับ
พอเลือกสมาชิกสภาเนี่ยครับพอเลือกปั๊บมีคนเอาเรื่องนี้พอเลือกปั๊บมีสมาชิกสภาเสร็จเรียบร้อย
อืม
ก็มีคนเอาเรื่องนี้ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญอียิปต์
ครับ
เขามีศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะแล้วศาลรัฐธรรมนูญอียิปต์ก็บอกว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะ
ว่าเออ
ทำให้สภาที่ถูกเลือกมา
มีคน
โมฆะ
เฮ้ยไม่ได้นะ
เออศาลรัฐธรรมนูญมายุ่ง
ไปยุ่งกันได้ยังไงเพราะคนเนี่ยสารรัฐธรรมนูญมีกี่คน
อ่ะนะ ไม่รู้อะ
แล้วคนที่เขาเลือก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 ประธานาธิบดีมามีกี่คน
เออ
เหมือน
ต้องเอาเสียงส่วนใหญ่สิพี่
ใช่
เหมือนแถวๆนี้ไหมแต่ว่า
เหมือนแถวนี้ไหม
อียิปต์นะ
เอาเอาอันนี้จุดเริ่มต้นนะ เสร็จแล้วปั๊บเขามีเลือกครั้งที่สองคือเลือกประธานาธิบดีไง
ครับ อืม ครับ
ปรากฏว่าคนที่ได้เลือกคือเนี่ยโมฮัมเหม็ดเมอร์ซี่เนี่ย
อืม
นะฮะได้รับเลือก ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม คู่แข่งก็คือนายอาเมดซาฟิกผู้สมัครอิสระ อิสระนะได้คะแนนเสียง สี่สิบแปดจุดสองเจ็ด
ครับ
แต่คนที่ชนะคุณจะดูว่าคะแนนเสียงนี่มันใกล้เคียงกันไม่เหมือนไอ้มาร์กกับคุณนายกปูนะไอ้นี่ขาดลอย
ครับ
อืม
แต่อันนั้นนี่โมฮัมเหม็ดเมอร์ซี่เนี่ยเขาได้ห้าสิบเอ็ดกว่าส่วนอาเมดซาฟิกเนี่ยเป็นผู้สมัครอิสระ สี่สิบแปด ใกล้เคียงมากทีนี้ปัญหาคือคนสองกลุ่มเนี่ยมันใกล้เคียงกันไง
ครับ
นะฮะเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงของของ
ที่อียิปต์
อียิปต์เนี่ยมันใกล้เคียงกันไม่เหมือนของเราไอ้นี่สามหมื่นกับไอ้นู่นสามล้าน
ครับ อืม
คนละเรื่องนะ
ครับ
ทีนี้ ทีนี้โมฮัมเหม็ดเมอร์ซี่เนี่ยเป็นพรรคที่มาจากกลุ่มพาราดอนมุสลิม
อืม
นะคู่แข่งนี้
ครับ
ปรากฏว่าชนะเลิศนะเมอร์ซี่ได้ครับ
อืม
แต่คุณรู้ไหมพอยุบสภาประชาชนเมื่อกี้ย้อนกลับไปนิดนึง
ครับ
พอตั้งเลือกสภาประชาชนคือหมายถึงว่าสมาชิกสภามาจากการเลือกตั้งปั๊บเนี่ย
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญยุบสภานี้ไม่ให้ออกกฎหมาย
ครับ
แล้วทำไงรู้ไหมทหารแต่งตั้งสภาของตัวเองขึ้นมาเลยเว้ย
ยุบไอ้พาราดอนมุสลิมเนี่ยออกไปซักก่อนตอนแรก
เอาย้อนกลับไปก่อนไอตอนที่เลือกตั้งตอนที่เลือกตั้งสมาชิกอ่าสมาชิกสภา
ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอ่ะพูดง่ายๆเลือกตั้งสสขึ้นมาเนี่ยคือเขาเลือกสองครั้งใช่ไหมเลือกสสก่อนแล้วค่อยเลือกประธานาธิบดี
ครับ
ไอตอนเลือกตั้งสสขึ้นมาพอเลือกตั้งปุ๊บศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเฮ้ยผิดยุบสภาผู้แทนราษฎร
ยุบสสทั้งหมดเลย
เออยุบเลยสสตกงานหมด
แล้ว
แล้วแล้วทหารตั้งสภาของตัวเองขึ้นมา
ครับ
แทนเลย โดยที่ทหารบอกว่าออกกฎหมายเองก็ได้อะไรเองก็ได้ทำหน้าที่แทนสภาผู้แทนราษฎรด้วยแต่เป็นสภาสภาที่มาจากการแต่งตั้งหมดเลย
แล้วประธาน แล้วประธานาธิบดี
ยังไม่เลือกฮะก็เลือกก็เลือกต่อมาไงเขาเลือกสองครั้งไง
ยังไม่เลือก อย่างนี้ก็แสดงบังคับให้ไอ้สสเนี่ยบังคับบังคับกลายเป็นสสของของทหารหมดเลย
โมฆะหมดเลยก็เอาทหารนั่งแทนเอาเอาสภาทหารนั่งแทน
ก็ใช่อ่ะ คือสสสสที่ใช้ปัจจุบันที่เป็นสสของทหารหมดเลย
ใช่
ทหารแต่งตั้งขึ้นมา
สภาทีนี้ยังยังไม่จบพอเลือกประธานาธิบดีขึ้นมานายเมอร์ซี่ขึ้นมาปั๊บเมอร์ซี่ทำไงเมอร์ซี่ก็เรียกเอาสสที่ที่โดนที่โดนปลด
ที่ปลดอ่ะ
กลับมาตั้งสภาใหม่
อืม
ชนกับสภาทหาร ปรากฏว่าศาลก็บอกผิดกฎหมายอีกฮะ
อืม
ผิดกฎหมายอีก
ครับ
เมอร์ซี่ก็ออกกฎหมายอะไรรู้ไหมฮะ ห้ามซักฟอกตัวเอง
อืมห้ามยุ่งกับเมอร์ซี่
เออ ห้ามยุ่งกับเมอร์ซี่เพราะอะไรออกกฎหมายแบบนั้น ให้สภาออกกฎหมายบอกห้ามซักฟอกกูเลยเพราะไอ้คนซักฟอกเนี่ยก็คือศาลรัฐธรรมนูญอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
เข้าใจไหม
คือเขาจะบอกศาลเขาว่าเหี้ย
เออ
คืออย่ามาเอาเหี้ยมาฟ้องคนดี
คุณจับพวกให้ได้ก่อนทหารกับศาลนี่พวกเดียวกันไหมดูแบบนี้
ครับ
อ่า
ถูกไหมฮะเสร็จแล้วก็มีประชาชนที่สนับสนุนฝ่ายเสรีนิยมเนี่ยก็คือฝ่ายที่เป็นตะวันตกอ่ะพูดง่ายๆ
ครับเออ
ก็คือประชาชนอ่ะผมยกเสื้อเหลืองอ่ะ
อ่ะ
ทีนี้ไอ้เสื้อเหลืองนี่แหละครับที่มาลุกฮือและต่อต้านประธานาธิบดีเมอร์ซี่ซึ่งมาจากการเลือกตั้ง
ใช่ อืม
เอออย่างนี้ก็ไม่ถูกนะ
นะฮะ เสร็จแล้วพอเสื้อเหลืองออกลุกฮือไล่เมอร์ซี่
ครับ
นะฮะเพราะเมอร์ซี่ต่อต้านศาล
ครับ
คล้ายๆของเราไหม
เหมือน
ถ้านายกปูต่อต้านศาลวันนี้เขาโมเดลเดียวกันเลยนะ
ฉากฉากนี้ในเมืองไทยยังไม่เกิดอ่ายังไม่เกิด
ยังไม่เกิดแต่แต่อียิปต์เกิดแล้ว
อียิปต์เกิดแล้ว
นะฮะ เสร็จแล้วปุ๊บลุกขึ้นมาต่อต้านศาล
ครับ
เออเมอร์ซี่บอกต่อต้านศาลประชาชนลุกฮือเลยแต่เสื้อแดงยังอยู่ยังไม่ออกเสื้อเหลืองของอียิปต์ก็มาเลยฮะ
ขับไล่เมอร์ซี่
พอออกมาทหารก็เลย
เนี่ย
ออกมา
ปฏิวัติเมอร์ซี่เลยฮะ
ปฏิวัติเมอร์ซี่
ฮะแล้วจับเมอร์ซี่ไว้ตอนนี้
ก็แหล่งข่าวบอกว่ายังโดนควบคุมตัวคณะรัฐบาลโดนควบคุมตัวไว้นะครับ
เออ ฮะ ครับ
ก็แหมตอนแรกเนี่ยนะใน อาหรับเอ่อในอียิปต์เนี่ยนะไปเปิดชื่อเจอแล้วนะขอบคุณฮอสนีมูบารัก
อืม นั่นคือคนเก่า
ชื่อคุณคุณเออลืมไป
คนเก่าเนี่ยแล้วตอนนี้ผู้บัญชาการทหารของเขาชื่ออันตาฟาอันซีซี
ครับ
คนนี้มีความสัมพันธ์อันดีกับสหรัฐอเมริกามาโดยตลอดเรียนก็เรียนที่สหรัฐ
ใช่ อืม
แล้วขณะนี้คุมกองทัพอียิปต์แล้วกองทัพอียิปต์มีงบประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเหรียญนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะผมผมไม่มีตัวเลขตรงนี้พันกว่าล้านอ่ะ
<laughs> เยอะแยะเลย เออ ครับ
ทุกปีอ่ะสหรัฐสนับสนุนมาแต่ล่าสุดประธานาธิบดีโอบามาฮะออกมาเรียกร้องให้กองทัพอียิปต์ปล่อยตัวประธานาธิบดีเมอร์ซี่
อืม
สหรัฐออกมาท่าทีนะ
ภาพภาพที่สร้าง
ภาพด้านหน้า
อืม
แต่ด้านหลังไม่รู้ยังไง
เอาเงินให้ เอาเงินให้ไปกักตัวไหม
เออด้านหลังรู้ยังไงฮะ
คือคืออาจจะให้ทำให้สถานการณ์ในอียิปต์มันผ่อนปรนลง่เบาลงเพราะว่าตอนนี้
ใช ทีนี้ยังไงล่ะคุณก็ไปปฏิวัติเมอร์ซี่ปุ๊บไปรัฐประหารเมอร์ซี่ลงฮะถึงแม้จะแล้วเสร็จแล้วก็แต่งตั้งผู้พิพากษาศาลขึ้นมานั่งก็พวกเดียวกันหมดอ่ะ
มันก็เหมือนเดิมอ่ะ
ถูกฮะเหมือนบ้านเราเลยเสร็จแล้วก็เสื้อแดงก็ออกอ่ะทีเนี้ยงานเนี้ย
ตอนนี้ มีเหตุปะทะ
ตอนนี้เสื้อแดงออกมีเหตุปะทะเอาไปดูกันนะ
มีเหตุ จากประชาชน
มีทันไหมคลิปพี่ไปเร็วไปไหมนะฮะมีเหตุนี่ล่าสุดนะ
นะครับ
ที่คุณดูนะปืนกับคนนะ ปืนกับคนนะหัวเข้าไป
เห็นไหมฮะ
พับพับพับทหารไม่กล้ายิงคุณดูดิ เขาไม่กล้ายิงเห็นไหมเพราะถ้ายิงหนึ่งคนเนี่ยนะอีกคนไม่วิ่งเข้าหาเลยนะ
อ๋ออีกร้อยตีจะตามมาเลยก็โดนล็อก
อีกร้อยแต่ทีนี้ทีนี้พอไม่ยิงปั๊บตีนข้างหลังก็มาฮะ
อืม
เอาอยู่ไหมอ้าวทหารนะฮะให้ดูเป็นอุทาหรณ์ครับตีนกับปืน <laughs> ใครจะมันกว่ากันนะ เละฮะเละฮะ ถึงตายนะคุณเนี่ยคุณรู้ป่ะ ถึงตายนะฮะผมบอกให้
ประชาทัณฑ์นะครับนี่อย่างเงี้ย
รถถังครับไหวไหมครับนั่นทหารขึ้นไปยืมรถถังกันหนีนะ
อันนี้ครับไม่กล้าเข้าไปฮะ
ไม่กลัวนะครับ
นี่เหมือนราชดำเนินเลยนะคล้ายๆนะ
นะฮะ นะฮะ นี่ยิงปืนนะ
แต่สังเกตเขายิงขึ้นฟ้าเขาไม่ยิงเขาไม่ยิงเลยนี่นะ
ไม่กล้ายิงอ่ะโอเคพอแล้วฮะพอเห็นนะ
อันนี้วนซ้ำกลับมาแล้ว
วนซ้ำแล้วฮะ
ครับ
เข้ารวบด้านหลัง
อืมอ่านะฮะ
ครับ อ้าว
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทหารทำปฏิวัติเสร็จแล้วประชาชนที่ต่อต้าน แล้วก็เห็นด้วยกับประธานาธิบดีคนที่โดนโค่นก็ออกมาลุกฮือขึ้นมาเท่ากับประชาชน
ตอนนี้กลายไป ชนกันแล้ว
ขึ้นมาชนกัน
แล้วที่สำคัญเนี่ยมีมุสลิมอีกฝ่ายนิกายชีอะ
ครับ
อันนี้เขาเรียกซ้ายสุด
ก็เป็นสงสงครามศาสนาของกลุ่มมุสลิมด้วยกันนะครับระหว่าง
ขณะนี้
ก็ท่านประธานาธิบดีคนที่ถูกโค่นไปเนี่ยนะครับเป็นนิกายซุนนี
ครับ
นะครับแล้วก็อีกหนึ่งนิกายของมุสลิมก็ชีอะห์นะฮะตอนนี้เกิดสงคราม
ชีอะเนี่ยนะก็เกิดการโจมตีทหารตำรวจที่สนามบินรวมแล้วสี่จุดขณะนี้
ครับ อืม ครับ
บริเวณทางไซนายทางตอนเหนือของประเทศโจมตีจุดตรวจของทหารสองจุดสถานีตำรวจอีกหนึ่งสถานีตอนนี้เริ่มบานปลายไปทั่วประเทศอียิปต์
ครับ ตอนนี้เป็นสงครามซ้อนกันแล้วนะครับระหว่างผู้เห็นด้วยกับรัฐบาลกับไม่เห็นด้วยแล้วก็สงครามศาสนาซ้อนกันอีก
ผมกำลังเป็นห่วงว่ามันจะกลายเป็นเรื่องระหว่างสองศาสนานะฮะ
อืม
ซึ่งแน่นอนอียิปต์เนี่ยสหรัฐไม่อยากให้เป็นมุสลิมอยู่แล้ว
อืม
เพราะถ้าเป็นมุสลิมปั๊บเนี่ยก็คือหลุดจากพันธนาการของสหรัฐนะฮะ
ครับ
แล้วถ้าชาติมุสลิมเข้าร่วมคุณลองคิดดูเป็นไง
มหาศาล
นะมันจะไม่ใช่แค่เรื่องสงคราม
มันไม่ได้จบในที่อียิปต์แล้วตอนนี้นะมันจะ
แต่ของเราเนี่ยมันมันแค่นี้แต่ของเขาเนี่ยเผลอๆบานปลายกว่านี้นะฮะอยู่ที่ว่าจะออกยังไงแต่โอบามาออกมาพูดแล้วนะตอนนี้นะครับอ่ะโอเคครับรายการของสามแยกปากแมวก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้เรื่องอียิปต์สั้นๆง่ายๆเข้าใจเร็วนะฮะเอาแค่นี้แหละครับ
ครับ
ลาไหมครับ
ก็คงต้องบอกว่า
ยังอึ้ง
ขอบคุณเจนนี่ฟู้ด
กลับมาทันนะ
เอนไซม์สกัดบำรุงสุขภาพ
ตกลงตกลงทีโมเดลเขามีห้องห้องฉุกเฉินไหมผมจะเอาคุณเข้าเข็นเข้าไปเลยวันนี้
ผมผมขอบคุณ
พันสองร้อยบาทประหยัด
เอาจบจบก็หมดเวลา
ผมเสียใจ
เอาพอพอพอ
ผมไม่ได้เชียร์พี่ถนัดพี่ถนัด
เอาพอ
เนี่ยผมรักพี่ถนัดนะแต่พี่โดดไม่รักพี่ถนัดเลย วันนี้ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันวันเสาร์หน้าบ่ายโมงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ถ้ายังไงก็ประชาชนเหมือนเดิมก็ประชาชนถึงแม้เวลาต่ำแต่ก็ต้องทำเพื่ออุดมการณ์ก่อนคนมาที่หลังแต่เขาเข้าถึงเส้นชัยก็อียิปต์นั่นไงตูนิเซียลิเบีย ประชาชนนั้นไม่มีต้นทุนไม่ต้องคอยลุ้นเพราะเราไม่มีตำแหน่งนั้นไม่มีต้นทุนไม่ต้องคอยลุ้นเพราะเราไม่มีตำแหน่งเดินมาแล้วเราจะไปกลัวอะไรถ้าพลาดท่ายังไงก็ประชาชนเหมือนเดิมก็ประชาชนถึงแม้เวลาต่ำแต่ก็ต้องทำเพื่ออุดมการณ์ก่อนคนมาที่หลังแต่เขาเข้าถึงเส้นชัยก็อียิปต์นั่นไงตูนิเซียลิเบีย